เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
สาธุ คือ ลุงโมบอกว่า นายมีเรื่องจะคุยกับฉันเหรอ
ใช่ครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมคุณต้องวิ่งหนีผมด้วยครับ
ก็ คือ ตอนนั้นมันยังไม่พร้อมอ่ะ แต่ตอนนี้ พร้อมแล้วนะ ฉันก็มีเรื่องอยากจะคุยกับนายเหมือนกัน
ผมก็มีเรื่องต้องบอกคุณเหมือนกันครับ
ฉันรู้ นายไม่ต้องบอกหรอก ฉันเองก็
คนที่ตัดใจก่อนคือคนที่เจ็บกว่า ผมขอยอมเป็นคนเจ็บ เพราะผมไม่อยากเห็นคุณเจ็บ
ฮะ
ผมจะขอตัดใจจากคุณ เราสองคนจบกันแค่นี้เถอะนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ลาก่อนนะครับพลอยใส
ฮะ สาธุ สาธุ สาธุเดี๋ยวก่อน สาธุ สาธุ
คุณพลอยใสครับ คือ ผมคิดว่า คนที่ตัดใจก่อน คือคนที่เจ็บกว่า ผมขอยอมเป็นฝ่ายเจ็บครับ เพราะผมไม่อยากเห็นคุณต้องเจ็บ
ฮะ อีกแล้วเหรอ
ผมผมขอตัดใจจากคุณครับ เราสองคนจบกันแค่นี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ลาก่อนครับ คุณพลอยใส
อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยคุณพี่มาคุณพี่มาคุณพี่มาเดี๋ยวก่อนค่ะคุณพี่มาเนี่ย
พลอยใส
นายจะตัดใจใส่ฉันอีกคนใช่ไหม
เปล่า มาเนี่ยจะมาบอกว่าโกตันเสียกงลิชชี่เขาเลิกกันแล้วนะ
หา
เขาเลิกกันเขาไม่ได้หา
เฮ้ย
ที่แท้ก็มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าเพชรให้ไปหลอกสองคนนะว่าเจริชี่เป็นผู้ชายโธ่เอ้ย
นี่เจ๊ แน่ใจแล้วเหรอจะปิดบังอยู่อย่างเงี้ยจะหลอกว่าเป็นผู้ชายอยู่อย่างนี้จริงเหรอเอาจริงเด
ดีแล้วล่ะเพชร
โอ้โหแล้วทำเป็นเศร้าทำไม อ่ะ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  งั้นก็เลยตามเลยแล้วกันแต่ว่า เห็นใจนะ อย่าลืมสองพันอ่ะ
นี่ แกลืมเหรือว่าแกติดค่ากระด้งฉันนะห้าพัน นี่ฉันหักสองพันแกยังต้องติดฉันอีกสามพันเลยนะ
ไม่จำแม่นจังวะ
เจ๊ ทำไมเจ๊ต้องลงทุนทำถึงขนาดนี้ด้วยอ่ะ ฮะ ทำไมเจ๊ต้องไปโกหกโกตันกับเสี่ยกวงให้เลิกกับเจ๊ด้วยสองคนนั้นน่ะเขารักเจ๊มากเลยนะรู้ไหม หรือว่า เจ๊มีเป้าหมายใหม่
เออเจ๊เจ๊ไม่ได้มีเป้าใหม่นะ
เป้าหมาย นี่เป้าหมายใหม่อะไรเป้าหมายเก่ายังเล็งไม่ตรงเลยจะมีปัญญาอะไรจะอยู่ได้อีกสักกี่วันอีกหน่อยก็
เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย ฟังนะพลอยใส ถ้าเลือกเนี่ย เพื่อนสองคนก็ต้องแตกกันใช่ไหม แล้วไม่ใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องเจ็บ งั้นเจ๊เลือกว่าเจ๊เจ็บเองดีกว่า ดีกว่าคนที่ เจ๊รักมาเจ็บ
แล้วความรู้สึกเหรอเจ๊ เจ๊ไหวเหรอ
ไหวสิ รุ่นใหญ่เนี่ยใจต้องนิ่ง นิ่งๆสวยๆ ไปนะ
อย่าเล่นทิ่มตานะ โล่งอก นึกว่าจะเล่นเอาแว่นทิ่มตาซะอีก นี่ไอ้เปิด ไม่ต้องสนใจเขาหรอก เดี๋ยวก็ทำใจได้เองแหละ แต่แกเนี่ยจำเอาไว้เป็นตัวอย่างนะ รุ่นใหญ่ ใจต้องนิ่งเห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะคบหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนไม่สำคัญเลยสำคัญที่ว่าเวลาคบใครอ่ะ มันต้องรู้จักความจริงใจ เลิก ก็ต้องเลิกเลย
แผลสดเนี่ย แป๊บเดียวมันก็หายแล้ว แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้นานๆให้เป็นแผลเรื้อรังเนี่ยนอกจากจะเป็นนานแล้วมันทรมานด้วย
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ดีมาก
จุดจบของบางอย่างอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างส สาธุไปไหน
เจ็บกับแผลสดอยู่พี่
สาธุ
สาธุสาธุ สาธุ อยู่เปล่าอ่ะ พี่เทเรียกไปทำงานที่ตำหนักอะสาธุ
เทวดาโมทนา รับสารจากสวรรค์
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ